ดาวสิดาว
สิบดาวโบรตั้งแต่เราไป ซื้อ Pop Mart
โอเคครับ
มาที่แฟชั่น เราจะมาแกะให้ทุกคนดูกัน
เราได้โควต้ามา
อันนี้ อันนี้ของป๊าป๊าส่วน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตลกแล้วตลกแล้ว
อันนี้ อันนี้ของหนู
ของป้านี่ครับ สเกลแพนด้ามันคือ
จุด สูงสุด
dark side dark side ของตุ๊กตาที่น่ารัก
ส่วนอันนี้เลยก็เลือก Monster Baby เพราะว่าเห็นที่เขาโชว์อยู่หน้าร้านอะแล้วน้องอะเป็นขนปุยๆ แล้วก็แบบเหมือนใส่ hoodie ว่าแล้วน่ารักมากเลยอะชอบกิมมิคที่น้องทุกคนจะมีเขาเล็กๆตรงนี้
ทำไมแล้วก็เบียดป้าจัง
ไม่ได้เบียด อาป๊าอยากได้ตัวไหน หนูเลือกมาจากบ้านแล้ว
อ่ะมา
หนูอะขอตัวนี้ชอบชอบตัวนี้กับชอบชอบสองตัวนี้ก็ได้
เรื่องมาจากบ้าน อ๋อถ้าเกิดว่าเราได้ตามตัว secret หรือที่อยากได้อ้อต้องพาไปซื้อเพิ่มนะนี้ secret ได้ก็ดีครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะอยากได้ตัวที่มันดำแดงน้ำเงิน อยากได้สามตัวนี้ ไอ้ขาวๆไม่อยากได้ ไม่ใช่การ์ด
หนูตื่นเต้นอะ
หนึ่งสองเอายังยังมันต้องมีอีกอันนึงก่อน
นึกอย่า มีการ์ด บางตัวจะเป็นหูแพนด้า บางตัวจะเป็นแบบหูตัวตลกอะหนึ่งสองสาม
ได้เปล่าขอเหอะ อ้ายได้น้องม่วง ไม่ได้ secret อะครับ
เอ้ยตัวนี้ไม่ได้คิดคาดไม่ถึง ตอนแรกไม่ได้อยากได้น้องตัวนี้แต่พอเห็นตัวนี้ออกมาให้น่ารักอะ
คือจริงๆพอได้ตัวนี้ก็ชอบนะ แต่ใจจริงๆอยากได้ดำอะ
แต่ป๊าบอกเองว่าสามตัวนี้อันไหนก็ได้
ก็ได้ยังไงก็ยังดีอะดีกว่าไม่ได้อะ
เฮ้ยแต่ไม่ได้ตัวที่อยากได้ไม่เป็นไรแต่ว่าน้องน่ารักมากโอเคพอใจมากคือเนี่ย
คนทำ
ความที่เป็นแบบแก้มน้องจะ ป่องๆแล้วก็มีสองฟันตาใหญ่อันนึงตาเล็กอันนึงแล้วก็มีกิมมิคที่เป็นเขาหักนิดหน่อยอาจจะเป็นน้องเขาหักอ่ะ
อุ้ยน่ารักน่ารัก ด้านหลังมีแท็กด้วยนะ
ใช่ตัวนี้นะคะชื่อว่า
ชื่ออะไรคะ
สน็อกน้องนี่ใส่เสื้อแบบเป็นแป๊กแกะถอดได้ นี่น้องเป็นแป๊กถอดออกมาอีก
น่ารักครับลูกตาสามารถกดเข้าไปแล้วหมุนได้ จะ
เฮ้ย
อันนากดหมุนได้อันนา
เฮ้ย
น้องตามองอย่างนี้ได้ครับเฮ้ยมองบนได้ด้วยครับ
แต่ของบาถอดเสื้อไม่ได้เหมือนหนูไง
มองละ
น้องแก้มแบบมีแก้มเยอะมากเลยแล้วก็มีกระดิ่ง
อ้าวไปแก้วป้ามีกระโปรง โปรงหลุด
ฮะ
นี่เฮ้ยถอดออกมาจะเป็นอย่างนี้
เอ้า
หยุดหยุดหยุดกระโปรงป้า
เอ้า
โอ้โหของป้าไม่ยุ่งตัวนี้ยี่ห้ออะไรชื่ออะไรนะ
ชื่อ คือบิลัส
เดี๋ยวเราต้องเจอตัวต่อไปแน่ไปซื้อกันมาที่สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะครับ
ใช่ครับ
เป็นสาขาใกล้บ้านแล้วก็เป็น เยอะด้วยของเติมตลอด
มีคนมาบอกเลยแก้วว่าการ์ดใน ของคอลเลกชัน Monster Baby อ่ะเหมือนการ์ดโปเกมอนเลยเฮ้ย การ์ดเหมือนการ์ดโปเกมอนจริงๆอ่ะเป็นกิมมิคที่น่ารักมากนี่ด้านหลังสน็อกเอ็ม
อ๋อมีพลังเหรอ จะเป็นอย่างนี้ให้เลย
อันนี้เด็กกระโปรงน้องก็หลุดฟึบอย่างเงี้ย
เอ้ยไม่ดึงออกไหม